ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกโอ้ มาถ่ายบริเวณเหนียวท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจกนามศรีรุ่งเรือง แลนไงปุ๊บคนนะเว้ย รถจะไหนมาหลายแท้ แต่ว่าจิถมแก่ใดไปยังใดเอา ขุดสะถมสะดินไงปุ๊บครับ มาจะว่าจิถ่ายหมองใดก็เอา เอาล้อหมองเก่าเพราะว่ามาส่งน้ำมันลูกน้องล้อเก่า เลยทายรอส้นเก่า ปวด จวดจัดจวดจัดท่านผู้ชมเอ้ย ไก่สิเบิกเงินแล้วมันคือเป็นไล่ตางแหนบกระหักมาเหนียว พอปีเฮ็ดแหนบหักแล้ว จวดจวดจวด แลนมามาส่งน้ำมันอีกคือเก่า มันโคปลาสามพี่สามขั้น โตเบโก้นี่ใส่ดีประหยัดน้ำมันมือละสามพันบ่เกินสี่พันพะเนาะ เอาไอเอคือเกียรติสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะบ่เนี่ย โอ้ย เห็ด มั่วแล้วไอเอนี่บ่เข้าใจงานเนาะ เกียรติสูงขึ้นสูงขึ้นมันแบบใดเนาะมันเอา แฟนยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกแดดลมลมตก โอ้ยสมไป เกียรติบ่ท่านสูงขึ้นสูงขึ้น ทางที่แงกสายไงครบรถสิบล้อ สิบล้อเป็นเจ้าถนน จวดจวดจวดปืนเข้าไป ร้อยสามสิบจ่ายเงินทุกวันไม่เกินสามวันติดเสาร์อาทิตย์ นี่เราโอ้ ปวดหัวไปเองเนาะ นี่ครับถ้าลูกน้องเก่งเขาก็ได้เงิน น้องบ่เก่งเขาก็ดันสูงดันต่ำ ถ้าโจ้หาลานี่มาตรฐานสีมือขั้นเทพ ถ้านั่นก็ซุปเปอร์เมาพุดอย่างเดียว ลูกว่าคาดเมดพนากำลังตั้งคาดอยู่ โอ้ยเฮ็ดแนวใด เกินไป จะเอาแม็กทอกขั้นเบอร์ห้านี่คำคูณ คำคูณได้ขั้นเบอร์ห้านี่ แหนบเขาบ่ค่อยหักถ้าคนขับดี คนขับบ่เป็นเก่าก็แหนบหัก ผมไก่ไปเรื่อยไก่ไปเรื่อยแต่เนาะ ปานล่าหนาคนแต่เนาะเอา จวดจวดจวดมาแล้วมาแล้วมาส่งน้ำมัน เกียด ทำลายเกียดต่ำลงมาในไอ้นี่เกียดสูงขึ้นเอา บริเวณนี้ มันยกล่องสักตองแตงไทยเอา ว้าวสวัสดีครับเอาคลิป ช่วงนี้ไทยโดนกระยันผู้ชมบ่เพิงก็ได้บ่ทายเงา โอ้ย ฉันคือบ่ได้กินข้าวแต่นอลูกน้อง น้องเอกตา ตาผีน่ารัก ว่า แดนจวดจัดจวดจัด เตอร์เตอร์เตอร์ ตรวจ ตำสอดติดธงชาติป่านไปลบกับเขมรแต่นอ ติดธงชาติธงไทยลงเอา ตรวจ เอิบเอิบเอิบ หน้าเดียวหน้าเดียวหน้าเดียว ใช้ทั้งแมคโครใช้ทั้งแทรกเตอร์ เอาสวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ